ทั่วโลกมีคนตายก่อนไว้อันควรจากการสู่บุหรี่วันลัแ8 0 0ัคนบุรี นอกจากจะทําให้เป็นมะเร็งปอดแล้วยังเป็นสาเหตุสําคัญของโรคหัวใจขาดเลือดอีกด้วยเพื่อคนที่คุณรักงดสูบบุหรี่กันเสียแต่วันนี้ต้องการคําแนะนําและกําลังใจในการเลิกสูบบุหรี่โถควิดไลน์16.00มหมูลน,นิธิรณรรคงเพื่อการไม่สูบบุหรี่